ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
ความรู้ดีๆ จะฟรีเสมอไป มาเถอะครับ มาช่วยกันสร้างคลิปความรู้ดีๆ เพื่อคนรุ่นนี้และคนรุ่นต่อไปให้ถึง 1 ล้านคลิป สนับสนุนความฝันนี้ได้ทางมูลนิธิ ormschool บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี 151-8-66332-8 คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ เมื่อเราเป็นผู้ให้ ทุกคนจะได้รับแบบไม่รู้จบ
โอเค อ่ะ สรุปอีกทีนึงเนาะสำหรับข้อนี้ก็คือต้องมีความรู้เรื่องรากที่ n ของ a ก็จะหมายถึง root a ที่มี n อยู่ข้างหน้านะหรือว่าจะเป็น a กำลัง1ส่วน n ก็ได้ แล้วก็จะมีสูตรอีก2สูตรก็คือเป็น a กำลัง m เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเอาไปใส่รากที่ n ก็จะเป็น a กำลัง m ส่วน n หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็น a กำลัง m แล้วค่อยยกกำลัง n ทั้งก้อนก็เหมือนเอา a มากำลัง m คูณ n นั่นเอง นั้นข้อนี้เราก็เปลี่ยนจากว่า root b ก็คือ b กำลัง1ส่วน2จะเท่ากับ a กำลัง1ส่วน6แล้วก็ ยกกำลังด้วย6ทั้งสองข้างนะก็จะได้เป็น a เท่ากับ b กำลัง3ก็จะตรงกับช้อยที่4นั่นเอง
ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool